จริงบางคนอาจจะรู้หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้พี่เอก็คือโตมากับบ้านหลังนี้คือเป็นเพื่อนกับน้องยุ้ยตั้งแต่เรียนมหาลัยอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็เวลาตอนเย็นเราก็จะกลับมากินข้าวบ้านน้องยุ้ยแม่ทุมก็ดูแลเราแล้วก็เหมือนกับเราเป็นลูก
ค่ะ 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 ค่ะ
ถอดออก
คนหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแบบพี่เอก็ จะเหมือนกับเป็นเหมือนครอบครัวเลยอะค่ะไม่ได้เหมือนกับ
อืม
ครั้งนี้เหมือนกับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต
ค่ะ
ของพี่เอ
ค่ะ
อืม
เหมือนกันเนี่ยค่ะแล้วก็เหมือนกับรู้สึกแบบ ตอนแรกคือน้องยุ้ยโทรมาตอน 2:50 คือเราตอนที่พ่อป่วยเราก็วิ่งวุ่นเรื่องพ่อเข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
อืม อืม
แล้วแม่ก็ป่วยอีกฝั่งหนึ่งเราก็แบบเหมือนเห็นใจน้องยุ้ยมากเราก็
อืม
จะดูแลทุกอย่างเท่าที่ตัวเราจะทำได้อย่างเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเมื่อคืนเราหลับเร็วเพราะว่าเราทำงานแล้วก็ปรากฏว่าตอน 2:50น้องยุ้ยโทรมาพี่เอก็แบบไม่ได้ตื่นอย่างเนี้ยค่ะแล้วพี่เอก็เห็น
อืม
message น้องยุ้ยทิ้งไว้เมื่อตอน6 โมงเช้าอย่างเนี้ยว่า
ค่ะ
พี่เอคะแม่แบบเหมือนหัวใจหยุดเต้น
อืม
เราก็คิดว่าแค่หัวใจหยุดเต้นแต่เราไม่คิดว่านั่นคือการบอกว่าแม่เสียแล้วอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
พี่เอก็โทรไปหาน้องยุ้ยเลยบอกว่าน้องยุ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบหมอปั๊มหัวใจ
อืม
ยังไงไหมอย่างเนี้ยค่ะคือเหมือนกับเรานึกว่าแม่แบบคือเสียงน้องยุ้ยเข้มแข็งมากอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
น้องยุ้ยบอกว่าพี่เอครับตอนพี่เอขาตอนนี้ยุ้ยแบบหาวัดอยู่อย่างเนี้ยค่ะเอ้าพี่เอก็แบบ
อืม
คือนั่นก็คือความหมายก็คือที่แม่หัวใจหยุดเต้นก็คือแม่เสียแล้วอย่างเนี้ยค่ะตอนประมาณ
อืม
2:00กว่าๆอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
เราก็ร้องไห้เราก็รู้สึกแบบเหมือนกับผูกพันกับแม่แล้วก็เหมือนคือบางทีแบบเหมือนกับอาจจะไม่ได้คุยกับแม่บ่อยตอนที่แม่ป่วยมากอย่างเนี้ยค่ะแต่เราจะแบบส่งทุกอย่างไปกำลังใจกำลังทุกอย่างที่เราทำได้เราก็จะอยู่เคียงข้างด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ร้องออกมาเลยอย่างเนี้ยค่ะน้องยุ้ยก็บอกว่าพี่เอต้องเข้มแข็งนะอย่างเนี้ยเหมือนกับอย่าร้องนำสิยุ้ยอุตส่าห์ไม่ร้องอย่างเนี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
แล้วพี่เอก็แบบร้องอย่างเนี้ยเหมือนกับอย่างนั้นมันเหมือนกับใจมันตกจิตตกกันทุกคนอย่างเนี้ยค่ะพี่เอก็แบบหยุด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 ร้องแล้วก็บอกว่าแล้วทำยังไงกันต่ออย่างเนี้ยค่ะเราก็หาวัดอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ตอนแรกเหมือนกับน้องยุ้ยบอกว่าอยากได้วัดที่ใกล้บ้านก็คือแถวแถวรัชพลพี่บอกว่าเอาวัดที่แบบเหมือนกับทุกคนเห็นว่าผู้ใหญ่มากันได้สะดวกก็ลงความเห็นกันว่าก็เลย
อืม ค่ะ เป็นที่นี่
มาที่วัดพระศรีอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
พี่เอก็ได้ให้น้องยุ้ยโทรไปหาพี่ดาพี่ดาก็โทรไปหาน้องก้อยเลยค่ะพี่นกจริยาอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
น้องก้อยก็ช่วยประสานงานอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้มาวางศพที่วัดแล้วก็พี่เอก็จัดการเรื่องดอกไม้ต่อ
อืม
ค่ะ
ก็คือแบบว่าเดี๋ยวพี่เอจัดการเรื่องลงศพเรื่องดอกไม้ทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะน้องยุ้ยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยนะคะ
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยเดี๋ยวพี่เอจัดการเองหมดทุกอย่างอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
เห็นพี่เอโพสไอจีถึง
อันนี้คือพี่เอมาช่วยอืม
ค่ะค่ะ
ด้วยถึงแม่ด้วยว่าแบบ
ค่ะ
ขอบคุณแม่มากๆที่
ใช่
อืมที่เลี้ยงดูมา
ทำให้พี่เอมีวันนี้
เลี้ยงดูแบบว่าตั้งแต่ตอนเราเรียนมหา
เหมือนเราเป็น
ครับ
ลัย
ลูกเลย
คือเราเหมือนกับว่าเหมือนน้องๆเคยผ่านชีวิตมหาลัยที่แบบเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งมาเรียนกรุงเทพแล้วก็
อืม
เวลาแบบเงินค่าหอมันก็หมดแล้วเงินค่ากินมันก็ไม่ค่อยพอ
ค่ะ
ก็เลยฝากปากฝากท้องไว้กับที่บ้านพ่อรองแม่ทุมตลอดแม่ก็บอกว่ายุ้ยเอมันกินข้าวหรือยัง
อืม อืม อืม
ยุ้ยเอมันแบบอะไรแบบคือเป็นห่วงมาตลอดไม่เคยแบบว่าไม่เคยแบบมองเราว่าไม่ใช่ดาราหรือนักแสดงแล้วก็แบบว่า
อืม อืม
ไม่ดูแลแล้วไม่ใส่ใจแล้วก็เหมือนกับเวลาพี่เอเริ่มมาเป็นผู้จัดการดาราเริ่มอะไรแม่ก็ได้โทรมาคุยแล้วก็ได้มาสอนได้มาพูดคุยแล้วก็มีคติประจำใจว่าแบบว่าอยู่ตรงนี้ลูกต้องอดทนนะ
ค่ะ อืม อืม
อืม
อยู่ตรงนี้ลูกต้องแบบว่าเคารพแล้วก็เริ่ม
อืม
ค่ะ
กตัญญูกับผู้มีพระคุณอย่างเนี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เราทำมาตลอดตั้งแต่ที่แม่พูดได้จนแม่แบบล้มแล้วก็แม่
ค่ะ
อืม
เริ่มพูดไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะ
อืม
แล้ว
พี่เอมีวันนี้ได้เพราะแม่ทุมไหมคะ
ส่วนหนึ่งก็ใช่อะค่ะส่วนหนึ่งก็ใช่เลยพูดได้เต็มปากเลยว่าครอบครัวของพี่ยุ้ยปฐมวรรณค้ามูลคดีทุกคนเลยอะค่ะทำให้สอนให้เราเป็นบทเรียนบทแรกที่เราได้เรียนรู้ของวิชาการเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงอย่างเนี้ยค่ะเพราะ
อืม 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 ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นพี่เอจะไม่เคยลืมเลยเหมือนพี่เอมีละครมีอะไรทุกเรื่อง
อืม อืม
ถ้ามีบทของพ่อกับน้องได้พี่ก็จะทำอย่างเนี้ยค่ะแล้วอะไรที่แบบพี่ทำได้พี่จะทำเพื่อที่จะพี่ได้ตอบแทนบุญคุณ
อืม อืม
ที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกับตอนเด็กๆเวลากินข้าวบ้านพี่ยุ้ยเราเคยคิดว่าวันหนึ่งนะเราจะถ้าเราร่ำรวยหรือว่าเรายิ่งใหญ่ขึ้นมาเราจะกลับมาทดแทนเราจะมาเลี้ยงข้าวมื้อใหญ่ๆเขา
อืม
จากที่เราเคยกินข้าวแกงที่อยู่หลังครัวอย่างเนี้ยค่ะซึ่งบางทีเราก็ไม่ค่อยกล้าที่จะมากินหน้าบ้านเพราะว่าดารานักแสดงใหญ่ๆอยู่ทั้งนั้นเราก็จะแอบกินแบบข้าวหลังครัวแล้วเราก็จะคิดว่าวันหนึ่งแล้วว่าพี่เอก็ดีใจที่พี่มีโอกาสแบบถึงอาจจะไม่มากก็น้อยที่จะได้มา
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อืม
ทดแทนในสิ่งที่พี่เอคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่สมัยเมื่อ20ปีที่แล้วอย่างเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ พี่เอพูดถึงความผูกพันกับครอบครัวพี่ยุ้ยเนี่ยกี่ปีคะกี่สิบปีแล้วคะพี่
ค่ะ โอ้โหพี่เอเรียนมหาลัยเจอกับน้องยุ้ยตอนปี 2536อะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ 2563 แล้วอย่างเนี้ยค่ะ
โอ้
อืม
เหมือนกับ <laughs> เหมือนกับนานมากไอ้เนี้ยค่ะใช่แล้วก็เหมือนกับเวลาเหมือนได้ไปเมืองนอกครั้งแรกก็แม่ทุมเป็นคนพาไปอย่างเนี้ยค่ะตอนนั้น
ครึ่งชีวิตแล้วพี่เนาะ อืม เออ
อืม
แม่ไปเที่ยวฮ่องกงอย่างเนี้ยค่ะก็มีทีมอาตู่แม่ก้อยธาริกาอย่างเนี้ยเราก็เป็นเด็กมหาลัยยังตัวเล็กๆผอมๆยังมีรูปเลยตอนนั้นน้องเอิญลูกแม่ก้อยยังอายุประมาณ
อืม ค่ะอืม อืม
8-9 ขวบอย่างเนี้ยค่ะ
เด็กๆอืม
เราก็รู้สึกว่าอุ๊ย แม่เขาดีจังเลยนะเขาไปฮ่องกงเขาพาเราไปเที่ยวอย่างเนี้ยมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะไปเมืองนอกในประเทศต่างๆต่อไปอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็การทำงานของแม่แม่ก็จะเป๊ะหน้าผมแม่ก็จะเป๊ะทุกคนก็จะบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้พี่ยุ้ยยังไม่ได้เชื้อแม่ทุมเลยคนที่ได้เชื้อแม่ทุมมากๆก็คือพี่เอ
อืม ค่ะ อืม อืม พี่เอเออ
คือตีกระบังเอยแต่งหน้านอนเอย
อืม
<laughs> เออ
ปากแดงเอยแต่งตัวแล้วก็นาการ่านาการเรอเสื้อผ้าอย่างเนี้ยทุกคนบอกว่าตอนที่แม่ทุมจะคายตะขาบพ่นใส่ปากพี่ยุ้ยแล้วบังเอิญพี่เอเอา
เออ ค่ะ อืม อืม
งับไป
ไปรับแทน
หน้าเข้าไป
ก่อน
ไปรับก่อนเออ
ขวางงับแทนไอ้เนี้ยทุกอย่างแบบว่าทุกคนบอกว่าเหมือนแม่เลยอาหารที่บ้านเนี่ยคือจัดวางเต็มใครจะกินก็ได้อย่างเนี้ยคือให้คนอื่นสวยก่อนเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยซื้อไว้เอาเลือกใส่สีใส่สีใส่สีบังคับไอ้น้องๆนักแสดงที่ตัวเองรักใส่อย่างเนี้ยของกินกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวเราไม่ต้องกินก็ได้เหมือนในกองถ่ายแม่ทุมเป็นแบบนี้หมดเลยเวลาถ่ายละครนะขนเสื้อผ้าไปหนึ่งคอนเทนเนอร์อย่างเนี้ยแบบว่าอาหารอีกแบบว่าแบบเยอะมากอย่างเนี้ยแล้วเราก็แบบ
อืม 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 <chuckles> ค่ะ
ดูการทำงานของแม่ว่าทำไมคนถึงรักแม่เนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าแม่เป็นคนมีน้ำใจแม่เป็นคนมีเมตตาเนี่ยค่ะ
อืม คำสอนอะไรของแม่ทุมที่ทำให้พี่เอใช้มาจนถึงทุกวันเนี้ยครับพี่
จริงๆแม่สอนมาเรื่อยๆเลยค่ะสอนมาไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคำใดคำหนึ่งเป็นกฎแต่แม่จะคอยสอนคอยให้เราครูพักรักจำอะค่ะ
อืม อืม
คอยสอนเรา ก็ดูแม่ปฏิบัติต่อคนอื่นแล้วเราก็จำแล้วเราเอามาปฏิบัติเองเนี้ยค่ะแต่ความกตัญญูต่อผู้มีบุญคุณเนี่ยค่ะคือสิ่งที
อืม อืม อืม่
แกเคยพูดตลอดเองเนี่ยค่ะแล้ววันนี้ก็เหมือนกับเวลาเห็นน้องยุ้ยกะจะไม่ร้องไห้
อืม
อืม
น้ำตามันก็ไหลบอกว่า
อืม
แบบเหมือนกับน้องยุ้ยเหนื่อยมากเลยนะคะเหนื่อยเหนื่อยจริงๆกับแม่แบบ
ค่ะ อืมอืม
เราให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างครับเขา
เออเออเออ
ค่ะ
กตัญญูแล้วต้องดูแลแม่ที่ป่วย
ค่ะ
ให้กำลังใจ
จริงๆพี่เออ่ะเหมือนกับเราสองคนแทบจะแบบไม่ต้องพูดอะไรกันเลยอย่างเนี้ยค่ะคือแบบว่าเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวเป็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่พี่เอต้องมาในวันนี้แต่มันเป็นหน้าที่เหมือนกับลูกคนหนึ่งที่ต้องมาวันที่แม่ตัวเองกับพ่อตัวเองไม่อยู่อย่างเนี้ยค่ะนี้ก็เป็นเหมือนแม่อีกคนนึงอย่างเนี้ยค่ะก็เลยไม่ได้พูดอะไรแบบมองตาก็รู้ใจที่บอกว่ามองตาก็รู้ใจกันหมดอย่างเนี้ยค่ะก็รู้ใจ
อืม ค่ะ อืม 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 อืมอืม อืมยัง ค่ะอย่างวันนี้แม่ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่พี่เออยากจะทำให้กับครอบครัวเพื่อพี่ยุ้ยเพื่อพ่อรองมีอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 จริงๆพี่เอทำมาตลอดเลยนะคะพี่เอบอกเลยไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยู่แล้วพี่เอจะเริ่มทำแต่พี่เอทำตั้งแต่ตอนที่แม่อยู่แล้วเพราะว่าการทำอะไรให้ใครพี่เอ
ค่ะ อืม
คิดอยู่เสมอว่าเราทำตอนที่เขาอยู่ดีกว่าเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ดูแลเราก็ปฏิบัติทุกอย่างที่เราทำได้ที่เราคิดได้เราจะทำเราจะทำเราจะให้ที่จะเดินต่อไปกันด้วยกันได้เหมือนวันที่เขาให้โอกาสเราอย่างเนี้ยค่ะ
อืมพูดถึงการ
นะคะ
อืม
เป็นนักสู้ของแม่หน่อยค่ะพี่เอคะสู้มากับโรคนี้18ปีเต็ม้
ค่ะ โอ แบบ
บนเส้นทางนี้พี่เอเห็นอะไรบ้าง
เป็น แบบพี่เอว่าแม่แบบเป็นแม่เป็นคนที่อดทนมากค่ะปกติโรคนี้แบบเหมือนกับหมอบอกว่า4
อืม
ปีหรือ5ปีอย่างเนี้ย
อืม
ค่ะ
แม่อดทนเพื่อทุกคนแบบว่าคอยแค่ฟังเสียงลูกหลานกระซิบข้างหูอย่างเนี้ยแม่ก็จะลืมตาอย่างเนี้ยค่ะถึงแม่จะกระดิกไม่ได้อย่างเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่ว่าแม่ผ่านความอดทนมาที่ยิ่งใหญ่แล้วแม้กระทั่งตอนที่สมัยเราเด็กๆเราก็แบบมีความแบบว่าแบบดื้อบ้างอะไรแบบนี้บ้างแม่
อืม อืม อืม
อืม
ก็จะตามใจแล้วแม่ก็จะแบบว่าเหมือนกับดูแลมาตลอดไม่เคยโกรธไม่เคยดุเลยอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แม่จะเข้าใจวัยรุ่นที่สุดอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
โอเคค่ะ
อืม